กรรมของนักเล่นการพนัน นักเล่นการพนันที่ พระองค์บอกว่าภัยอันใหญ่หลวงที่นักการพนันคาดไม่ถึง ก็คือต้องไปเกิดในนรก จริงๆการไปเกิดในนรกมันไม่ใช่เพราะการพนันโดยตรง แต่พอเล่นการพนันแล้วเสีย คนนั้นก็จะเริ่ม ประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต จะเริ่มโกหก เริ่มขโมย เริ่มฆ่า อย่างเงี้ย ชิงทรัพย์เข้ามาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ตัวกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ตัวนี้เป็นเหตุไปสู่อบาย แต่มันมาเพราะการพนัน เนี่ย ดังนั้นการพนันจึงเป็นเหตุปากทางแห่งความเสื่อม ถ้าเล่นการพนันเสื่อมละ กำลังจะเสื่อมละ ยังไม่ล่วงหรอก แต่ที่เรียกพลาดนิดเรียบร้อยนะ ยังไม่ผิดศีล แต่เอาละ กำลังจะผิดศีลละ นะ กำลังจะเสื่อมละ พอเสื่อมปุ๊บ ก็ผิดศีลห้า เรียบร้อยเลยทีนี้ ผมก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นภัยอันใหญ่หลวงที่นักการพนันคาดไม่ถึง คือต้องไปเกิดในอบาย อย่างเงี้ย พอดูแล้ว เอ๊ะ เล่นการพนัน สมมติว่าเราเล่นไพ่เกมสองเกม ไม่เห็นมันจะต้องตกนรกเลยขนาดนี้ใช่ไหม ดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้ นั่นน่ะ มันจะค่อยๆไปทีละนิด ตัวศีลห้าเหมือนกัน มันมีวิบากอย่างเบากับอย่างหนัก มันไม่ใช่ว่า ฆ่ามดตัวเดียวไปนรกเลย นั่นอยู่ที่ว่าทำบ่อยไหม ทำนาน ทำเป็นปกติไหม ฆ่าสัตว์ใหญ่สัตว์เล็ก นะ สัตว์ที่มีศีลหรือเปล่า มีศีลอันเป็นอริยะไหม อย่างเงี้ย สัตว์นั้นมีพระคุณกับเราไหม เช่นพ่อแม่ โยม ฆ่าสัตว์เป็นร้อยเนี่ย ก็ยังไม่ใช่อนันตริยกรรม ยังเป็นกรรมที่แก้ได้ในชาตินั้น แต่โยมฆ่าสัตว์แค่คนเดียวคือพ่อหรือแม่เนี่ย จบเลย ไม่ต้องเยอะ เนี่ย เสร็จเลยเป็นอนันตริยกรรม ต้องรับ ในทุกขติในมหานรกก่อน อย่างเงี้ย แต่นั้นผู้รับการกระทำมีผล เนี่ย แล้วก็ความบ่อยความนานความเป็นปกติมีผล มันมี เจ้าลัทธิคนหนึ่งเจ้านิครนเขามีความเห็นว่า คนฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์เนี่ยพวกเนี้ย ผิดศีลห้าตกนรกทั้งหมด แล้วเขาก็บัญญัติอีกว่า กรรมใดที่ทำมาก กรรมนั้นย่อมนำสัตว์ไป พระเจ้าก็เลยบอกลูกศิษย์ของเจ้านิครนซึ่งถามว่าเจ้านิครนสอนเธอยังไง ลูกศิษย์ก็บอกสอนอย่างเงี้ย บอกถ้าสอนอย่างเงี้ยนะใครๆจะไม่ไป อบายตามคำของนิครน ลูกศิษย์ว่าอ้าวทำไมงั้นล่ะ ก็เลยถามลูกศิษย์เคยฆ่าสัตว์ไหมเคย ถ้าเคยฆ่าสัตว์แสดงว่าต้องไปนรกแน่นอนใช่ไหมไม่มีข้อยกเว้นเลยนะ พอเขาบอกใครฆ่าสัตว์ตกนรกทั้งหมด พระเจ้าก็ถามต่อ แล้วทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนเธอฆ่าสัตว์หรือไม่ฆ่าสัตว์มากกว่ากัน ลูกศิษย์นิครนก็มาคิด ไม่ฆ่ามากกว่าเนอะ นานๆฆ่าทีเหมือนเราฆ่าสัตว์ตลอดทั้งวันไหมไม่ แต่บางทีก็รำคาญยุงกัดพัว มดมากัดบี้ วันหนึ่งอาจจะทำครั้งสองครั้ง ใช่ไหม เห็นไหมพระเจ้าคิดทุกวินาที ทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืน เธอฆ่าสัตว์หรือไม่ฆ่าสัตว์มากกว่ากัน เธอขโมยหรือไม่ขโมยมากกว่ากัน โกหกหรือไม่โกหกมากกว่ากันมันต้องนับกันทุกวินาทีเลยนะ ถ้าคนทำเป็นประจำปกติสม่ำเสมออันนี้วิบากอย่างหนัก นะ นรกกำเนิดสารเปรตวิสัย วิบากอย่างเบา ปาณาติบาตอายุสั้น อทินนาทานจะเสื่อมจากโภคะ กาเมสุมิจฉาจารจะก่อเวรด้วยศัตรูศัตรูจะเยอะ นะมุสาวาท โกหกเขาจะถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง เนี่ยพวกเราเนี่ยที่ใครเนี่ยชอบเบียดเบียนเราด้วยวาจาที่ไม่จริงเฮ้ยมัน ไปด่าเราอย่างนี้แล้วว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะเจอวิบาก นี่วิบากอย่างเบาเลยนะ วิบากอย่างเบาเนี่ย อันนี้ห้า สุราเนี่ยวิปลาส แต่ยังหนักเหมือนกันทั้งหมดคือนรกกำเนิดสารเปรตวิสัย เนี่ย ดังนั้นพระพุทธเจ้าเห็นหมดไงว่า ผืนนานี้จะส่งผืนนานี้คืออารมณ์แบบนี้จะส่งผลให้สัตว์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็จะบัญญัติ นะ ซึ่งตรงเนี้ย พระองค์บอกจะไม่มีใครบัญญัติได้นอกจากพระองค์ นะ พระองค์เป็นผู้มีมหากรรมวิภังญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียด หรือบางคนโยมเห็นเขาโอ้ทำดีจังเลยคนนี้ทำดีดี นะ ทำไม ยากจนหรือ ได้ผลตอบแทนที่ไม่ดี แต่ทำไมคนนี้ดูมันทำเลวจังเลย ในสังคมแต่มัน ได้ดีได้ดีจังเลย <coughs> พระเจ้าบอกกรรมอีก3ระดับ นะ กรรมก่อนนั้น นะ เห็นเขาทำอย่างนี้นะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยเขาไปนั่งสมาธิมาป่ะรักษาศีลมาป่ะ ผมเรียกว่า ปุเพวาสาตังกตังโหติ กัลยาณกัมมังสุขเวทนียัง ในการก่อนเขาได้กระทำกรรมงาม อันนำไปซึ่งสุขเวทนา กรรมนี้มาส่งผลก่อน หรือเราเห็นเขาในปัจจุบันเนี่ยเขาทำเร็วอย่างเงี้ยแต่ในการภายหลัง ปัจฉาวาสาตังกตังโหติกัลยาณกัมมังสุขเวทนียัง ในการภายหลังเขาได้กระทำกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนา กรรมนี้มาส่งผลเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ตรงนี้ให้ผลก่อน อย่างเช่นเขามานั่งสมาธิสมาธิเป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบัน อันอื่นคอยก่อนอันนี้แรงสุด อย่างเงี้ย กรรมระดับที่3คือกรรมก่อนตาย ก่อนตายเขาได้สมาทานซึ่งสัมมาทิฏฐิได้อย่างบริบูรณ์ รอด เนี่ยอีก3อันที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเห็นเขาไม่ดีเลย เหมือนเพื่อนของสรการนี้ พระเจ้า พยากรณ์บอกว่าเจ้าสรการนี้ได้เป็นโสดาบัน เพื่อนๆเขาก็ เอะอะโวยวายฮึมฮามกันบอกอ่ะ ถ้าพระเจ้าพยากรณ์อย่างเงี้ย คนมันก็เป็นโสดาบันกันทั้งโลกแล้วมั้งเนี่ย เพราะเขาบอกว่า เจ้าสรการนี้ เจ้าสรการนี้นี่ทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ ศีลไม่ดีกินเหล้า แต่พระเจ้าบอกว่ายังไง พระเจ้าบอกว่า เหตุผลที่หนึ่งการที่จะพยากรณ์ใคร ผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาตลอดราตรีอันยาวนาน ว่าจะไปสู่วินิบาตนั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ดังนั้นใครจะพยากรณ์สรการนี้ซึ่งมีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตลอดราตรีอันยาวนานว่าไปที่ต่ำไปที่ชั่วไปพบชั่วนั้น เป็นไปไม่ได้ นั่นคือคุณสมบัติที่เขามีแม้เขาจะยังทานเหล้าอยู่แต่เขามีความเลื่อมใสตรงนี้ ข้อที่สอง ก่อนที่สรการนี้จะตายสรการนี้สมาทานซึ่งสิกขาบทก่อนสิ้นพระชนม์ ตั้งใจรักษาศีลห้า นะ ครบองค์โสดาบันพอดีกับเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวขาดเรื่องศีลอันเดียว ก่อนตายสมาทานศีลครบ4ข้อเป็นโสดาบัน รอด เห็นไหม ถึงว่าแล้วเพื่อนสรการนี้จะมามองสรการนี้ตลอดทุกวินาทีได้ไหม มองไม่เห็นไง ไม่ได้ตามเขาไปตลอดเห็นเขาแค่นิดๆหน่อยๆตอนไปกินเหล้าด้วยกันแค่นั้นเองใช่ไหม <laughs> เนี่ย คนเราจึงประเมินใครไม่ได้ ประเมินใครไม่ได้พระเจ้าบอกอย่าพยากรณ์ตรวจสอบตัดสินบุคคล ไม่ได้ตามเขาไปตลอด พระเจ้าจะพยากรณ์ใครเนี่ยต้อง ดูด้วยเจโตปริยญาณ2รอบด้วย ดูรอบแรกเห็นทั้งกุศลอกุศล ดูรอบสองปุ๊บ โอ้ เห็นอกุศลเกิดขึ้นมาในปัจจุบัน พระองค์ก็จะมอง นะ กุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดมีอยู่ไหม เห็นไหม พระองค์จะไปตรวจสอบฝั่งตรงข้าม เห็นคนนี้ทำอกุศลในปัจจุบันขึ้นมาปุ๊บ กลับไปตรวจฝั่งกุศลเลย กุศลแล้วตรวจตลอดสังสารวัฏเลยนะ ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย เรียกกุศลมูล กุศลมูลเนี่ย มันผลักดันให้กุศลธรรมเกิดต่อไหม นะ ถ้าเกิดต่อ คนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม แม้จะทำอกุศลในปัจจุบันอยู่ก็ตาม แต่ถ้าการดูด้วยเจโตปริยญาณครั้งที่สอง เห็น อกุศลธรรมที่เขาทำขึ้นเฉพาะหน้าตรงเนี้ยในปัจจุบันเนี่ย แล้วพอจะเหวี่ยง พอท่านไปตรวจดูกุศลมูล ปรากฏว่า เฮ้ย กุศลมูลล้ม แสดงว่าอกุศลธรรมตรงเนี้ยแรง เพิกถอนกุศลมูลทั้งสังสารวัฏนี้ได้ พระเจ้าบอก ท่านจะพยากรณ์คนนี้ว่า ต้องไปเกิดใน มหานรกตลอดกัป เยียวยาไม่ได้ละ นะ แต่ถ้าเห็นเขาทำ กุศล พระองค์จะไปมองฝั่งอกุศล ตลอด ถ้าอกุศลละมูลที่เขาทำมาตลอดเนี่ย ผลักดันให้อกุศลเกิดต่อ คนเนี้ยถึงจะทำดีในปัจจุบัน ก็จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ แต่ถ้ากุศลที่เขาทำเนี่ย แล้วพระองค์ดูเหวี่ยงมาดูฝั่งอกุศลมูลตลอดสังสารวัฏ เห็นอกุศลมูลล้มหรือถูกเพิกถอนไป นะ พระองค์บอกว่าคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม แสดงว่าความดีที่เขาทำในปัจจุบันนั้น แรงพอที่ ล้มอกุศลมูลทั้งหมด ซึ่งต้องเป็นความดีในระดับ ที่จะเป็นอริยะ นั่นเองที่พระเจ้าทรงพยากรณ์เอาไว้เนี่ย